ผมก็มับอย่างเดียวนั่งร้องไห้ใครจะทำช่วยเหลือเราได้แล้วเนาะ ไม่รู้ทำยังไงนี่ก็นั่งมอง
ท่วมอีกแล้ว รอบสาม เอาไปดูหมู่คณะครูปะเนาะ เนาะ บนว่าใสสะอาดมาเดี๋ยวขี้เฮ้ยขี้เหี้ยมาทำแล้วเนาะ
คือพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานยังคงน่าห่วงอยู่นะคุณผู้ชม วันนี้เราตรวจสอบแล้ว แต่ละพื้นที่เป็นพื้นที่อุทกภัยที่ทางด้านของปภ.ออกมาเตือน อีสานเนี่ยปภ.ออกมาเตือนเลยว่าจังหวัดที่อยู่ริมโขงเนี่ย 4-5 จังหวัดต้องระวัง วันนี้หนองคายอ่ะมาแล้วนะ
ภาพคือริมโขงนะฮะคุณผู้ชมที่จังหวัดหนองคายโดนไปแล้ว5อำเภอ
ถ้าน้ำมาจุดไหนบ้างที่จะต้องโดน เหมือนที่เราบอกคุณผู้ชมไปค่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์จำลองนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาจริงๆ ฝั่งที่อยู่เป็นปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร ก็อาจจะเป็นพวกเราด้วย
คุณผู้ชมดูสีเส้นนะคะ ก็คือแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน ให้ดูที่เส้นที่ 3 ก็คือสีแดงอะค่ะ ช่วงนั้นจะเป็นรอยต่อของจังหวัดสุโขทัย
ทุบโต๊ะข่าว ประสบการณ์ถึงความเข้มข้นยิ่งถึง พบคนข่าวคุณภาพ ทุบโต๊ะข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:50 น.ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34